สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูพึ่งในชั่วโมงศิลปะอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูพึ่งมีความรู้เกี่ยวกับการปั้นตามจินตนาการมาฝากกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย งานปั้นหมายถึง การนำวัสดุที่มีความอ่อนนุ่ม เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ที่สามารถปั้นรวมกัน โดยวิธีการคือ ขยำ บีบ นวด กด พอก คลึง ตัด และนำมาปะรวมกันได้ หรือนำวัสดุอ่อนนุ่มเหล่านี้มาแยกออกจากกัน มาปั้นเป็นรูปทรงที่เราต้องการ งานปั้นตามจินตนาการ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานปั้นอย่างอิสระ ไม่จำเป็นต้องเน้นความเหมือนจริง สามารถนำเอาเศษวัสดุมาประกอบตกแต่ง ผสมผสานกับผลงานให้มีความสวยงามได้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นถ่ายทอดจินตนาการ วัสดุก็จะมีดินน้ำมัน ดินเหนียว ดินเบา ดินญี่ปุ่น แป้งโด เครื่องมือปั้น หากนักเรียนไม่มีเครื่องมือปั้น สามารถใช้อุปกรณ์รอบตัวเพื่อตกแต่งลวดลายให้กับงานปั้นของเราได้นะคะ เช่น ไม้เสียบลูกชิ้น ตะเกียบ ส้อม หวี อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นกระดานรองปั้น อุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งงานปั้น นักเรียนสามารถใช้เศษวัสดุรอบตัวมาตกแต่งงานปั้นได้นะคะ เช่น กระดุม หลอด ฝาขวดน้ำ เป็นต้นค่ะ นักเรียนมาดูขั้นตอนในการปั้นตามจินตนาการกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือขั้นคิดออกแบบ ก่อนอื่นนักเรียนลงมือวาดภาพระบายสี เพื่อออกแบบผลงานที่ต้องการจะปั้นให้ตรงตามจินตนาการของนักเรียนมากที่สุด ต่อมานักเรียนเขียนระบุวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้น จากนั้นนักเรียนวางแผนคิดค้นวิธีการที่จะใช้ในการปั้น คิดวางแผนการออกแบบโครงสร้างในงานปั้นของตนเอง ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นปั้นตามจินตนาการ นักเรียนนวดดินน้ำมันหรือดินเหนียวให้นิ่ม จากนั้นนักเรียนลงมือปั้นตามแบบภาพวาดที่วางแผนเอาไว้ ขั้นตอนที่ 3 คือขั้นปรับปรุงผลงาน นักเรียนตรวจสอบว่ามีส่วนไหนต้องปรับปรุงแก้ไข จากนั้นใช้เครื่องมือปั้นตกแต่งเพื่อเพิ่มรายละเอียดให้กับงานปั้น ใช้เศษวัสดุต่างๆ มาตกแต่งงานปั้นให้ตรงตามจินตนาการของนักเรียนมากที่สุด เรามาดูตัวอย่างผลงานการปั้นตามจินตนาการของนักเรียนโรงเรียนวัดรังสีสุทธาวาสกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย